มาครับ ได้เวลาทำกับข้าวตอนเย็นแล้ว นี่ครับ ปลาแดดเดียว ตะเพียนแดดเดียวกับปลากระสูบแดดเดียวครับ นี่ครับ แตงกวาครับ วันนี้ก็ตำแตงกวา กินกับปลาแห้งเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ไปหากับข้าวครับ ไม่ได้ไปซื้อกับข้าวมาไว้ กินที่มีนี่แหละครับ กินที่เรามีนี่แหละครับ สีข้าว นวดข้าวเจ้า สีข้าวเจ้าเพิ่งเสร็จครับ นี่ครับ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ ไม่ต้องกินเยอะหรอก กินแล้วก็นอน ตอนเช้าค่อยว่ากันใหม่ครับ กับข้าวครับ ไม่หรูหราครับ เน้นอิ่มครับ เน้นอิ่มแล้วก็นอนครับ นี่ครับ นี่ครับ ใสสวยเลยครับ ตะเพียน ตะเพียนใสสวยเลยครับ รอทอดทำกับข้าวครับ ครับ นี่ก็แตงกวาครับ เก็บมาจากสวนของเราเอง อร่อยเหมือนกันครับ กินเปล่าๆก็หวาน ปลอดสารเคมี 100% แค่นี้แหละครับ